ครับก็ จอดรถเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ออกมานาครับเมื่อนี้หลังเลิกโรงเรียนครับผม ข้างหลังนี้ก็เป็นเถียงนาของผมเองนะครับ นานๆได้มาทีเสาร์อาทิตย์แต่ตอนนี้เลิกโรงเรียน เสาร์อาทิตย์เมื่อกี้ไม่ได้มาครับ จะมาหาหน่อไม้ครับผมไปกันเลยครับ หน่อไม้เขาก็ได้ครับพี่น้องครับอันนี้เขาเรียกว่าหน่อ หน่อไม้ไหลนะครับเนาะเออ แต่รู้สึก หน่ออ่อนมันยังอยู่บ่ทันได้เกิดมั้งครับหรือว่าหลานเอาไปกินแล้วไม่แน่ใจนะ อันนี้อันนี้หักเอาไปต้มกับอันนี้จังหน่อยก็ดู อ้าวนี่อีกหน่อนึงนี่ หน่อบ่ใหญ่ปานใดครับเพื่อนๆ แล้วก็พอได้แกงอยู่นะนี่ เออแล้วว่าเราไปต้มนะ ต้มกับป่นเห็ดปวกครับผม ค่อนข้างจะมืดครับเพื่อนๆอืมนี่ครับหน่อนึงนี่เลย ฝังดินอยู่นี่ครับ หน่อยังไม่ยาวนะครับ ป่าหน่อไม้ก็สีมืดๆนะจักหน่อยครับเพราะว่า วันนี้มีพายุนะครับ อ่า ที่ลงมาตอนนี้คือฝนก็ตกรินๆอยู่นิดๆนะครับเป็นพายุครับหาโมงนะ ก็เข้าในป่าก็จะมืดหน่อยครับ แบบนี้แหละ ตรงนี้โผล่ออกมาก็เป็น นี่ครับทุ่งนาอันนี้ใส่ข้าวเจ้าไว้ครับผม เป็นข้าวเจ้าข้าวเจ้ากลางครับพอได้กิน นี่ครับ หน่อนี้ก็ยังสวยอยู่นะยังสวยยังสวย ว่าเอาหลายแล้วครับเมื่อนี้คิดว่าน่าจะเอาไปต้มเฉยๆนะ ไปหลายกับเบิร์ดครับกิน กินแค่คนเดียวเนาะ เอาไปต้มครับ ก้อยหอยบ่ มีหอยเชอรี่อยู่ อ้าวนี่ก็อีกหนึ่งหน่อหน่อก็ ยังบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับแต่แล้วก็จะเอาเลยนะ อันนี้หน่อน้อยๆปล่อยไว้ก่อน อ่านี่นี่อยู่ ข้างในหน่อยอันนี้ ค่อนข้างมืดครับ ต้องใช้แสงแฟลชนำ เอานึกว่าจะยาวได้แค่นี้ พอดีครับ ต้ม อ่านี่อีกหนึ่งหน่อ นี่ครับ อ่ะพอได้พอได้ หักเลยนะครับ ผมไม่ได้เอามีดมานำ นี่ครับก็ประมาณนี้แล้ว แค่นี้ก็น่าจะอิ่มแล้วนะ อู้ ยุงหลายครับนี่อีกหน่อหนึ่ง หน่อเล็กๆจะเอาเอา ไม่เอาหน่อใหญ่หรอกนี่เอานี่ครับ ไปต้มน้อยๆนี่พอดีเลย หน่อ อ่าหน่อนี้จะยาวๆหน่อยเนาะ เอาเอาคือเก่าแหละได้มาแล้วนะครับ นี่ หน่อไม้ก็หน่อไม้เจ้าของดอก ไม่ได้ไปหาหมองอื่นหรอกครับ <laughs> หาอยู่หน้าเจ้าของนี่แหละ นี่เลยนี่เลยโอ้ยในการในการ นี่อีกหน่อ แต่ว่าอยู่ลึกหน่อยครับเพื่อนๆอยู่ข้างในนี่ เดี๋ยวจะหักออกมาให้เบิ่งครับ มุมกล้องไม่เห็น อ่านี่ไงได้ยินเสียงหักบ่ เสียงดังฟังชัดเหลือเกิน เออ นี่ดิ อ้าวน่าจะพอละมั้งนี่อีกหน่อหนึ่งข้างในนู่น ดูครับ ไอ้ดูโอ้ แขนแขน โอ้ทุลักทุเลไปหาหน่อไม้นี่ครับ โป๊ะ โป๊ะอ่ะดี ฮันดีฮันดี อ่า โอเค เหลือบมาเหลือบไปเห็นอีกหน่อนึงครับนี่ตรงนี้ โอ้ก่อนนี้ออกหลายครับนี่ ฟังเสียงหัก หน่อใหญ่เลยโอเคป่ะนี่ ในการ โอเคครับเพื่อนๆครับ ครับหน่อไม้ที่เขาได้มา น่าจะพอสำหรับต้มแล้วล่ะ ก็แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ น่าจะกลับบ้านแล้วล่ะค่ำแล้วยุงก็เยอะด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเพื่อนๆครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ